สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาทำยำหมูยอหนังนะครับ อันนี้เป็นหมูยอหนังของแม่ทวนนะครับ ผมซื้อมาจากหนองคายนะครับเขาบอกเจ้านี้ดังอยู่นะครับ ก็อันนี้คือเครื่องปรุงต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้ที่เราเห็นนะครับ แน่นอนต้องมีหมูยอนะครับ ทีนี้ผมใช้หมูหมูยอหนังนะครับ แล้วก็ต้นขึ้นช่ายนะครับ ประมาณ สี่ห้า ต้นนะครับ ต้นหมายถึงว่าเรานับเป็นแบบนี้เนาะสี่ห้าต้นก็คือมันสูงแค่ไหนก็ช่างมันนะครับ แล้วก็ มะเขือเทศนะครับ เอาที่แบบสุกนิดนึงนะครับ แดงๆอย่างนี้กำลังดีนะครับ สักห้าหกลูกแล้วแต่ใครชอบนะครับมะเขือเทศนี่ไม่ได้ กำหนด ผมคิดว่าประมาณนี้กำลังสวยสำหรับหมูยอหนึ่งชิ้นนี่นะครับ แล้วก็ หอม หัวใหญ่นะครับ เป็นหอมหัวใหญ่หอมขาวนะครับไม่ใช่หอมแดงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะคงหั่นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ เราจะไม่เอาเยอะ มะนาวตอนนี้ผมเตรียมไว้สามลูกนะครับ คิดว่าถ้าสองลูกไม่พอเดี๋ยวเราจะบีบเพิ่มเข้าไปนะครับ ต่อไปก็เป็นน้ำตาลปี๊บนะฮะประมาณครึ่งช้อนนะครับ แล้วก็น้ำกระเทียมดองแน่นอนที่ขาดไม่ได้นะครับ รสชาติจะหวานนิดๆอมหวานนิดหน่อยต้องมีนะครับ อันนี้ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ผมจะมีน้ำเปล่าด้วยนะครับสำหรับผมนะครับเวลาผมผมยำเนี่ยผมจะมีน้ำเปล่าไว้หน่อยนึงนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเอาไว้สำหรับตัดอะไรเอ่ยตัดน้ำปลาที่มันเค็มนี่เองนะครับ เพราะฉะนั้นผมเนี่ยจะใช้น้ำเปล่าใส่หลังจากที่ชิมแล้วหรือว่าอ่า เราปรับน้ำน้ำน้ำยำแล้วนะครับ ถ้ามันเค็มโด่งเนี่ยเราก็จะใส่น้ำเปล่าไว้นิดนึงนะครับก็อีกอย่างนะครับที่เราขาดไม่ได้เลยคือพริกขี้หนูนะครับ อันนี้ผมใช้พริกขี้หนูสวนนะฮะประมาณ เจ็ดแปดเม็ดนะครับ ขึ้นอยู่กับความเผ็ดนะครับ ใครต้องการเผ็ดมากก็ใช้พริกขี้หนูสวนด้วยนะครับ ก็แล้วแต่พริกขี้หนูจินดาก็ได้นะครับ อันนี้ผมใช้พริกขี้หนูสวน ไม่เยอะมากนะครับ ขึ้นอยู่เราชอบเผ็ดไม่เผ็ดนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับ นะครับ นี่ก็เป็นอ่า ส่วนผสมต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลย ลุย แล้วนะครับ และตอนนี้เราก็ หั่นพริกนะครับ หั่นขึ้นช่ายแล้วนะครับ หั่นหอมหัวใหญ่นะครับ แล้วก็หั่นท่อนนะครับ เป็นหมูยอหั่นท่อนนะครับ เมื่อกี้นะครับที่เราหั่นท่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็เรียบร้อยนะครับ เราหั่นมะเขือเทศนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมบีบมะนาวไว้แล้วนะครับสองลูกก่อนนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าผมเหลือมะนาวไว้อีกลูกนึงนะครับสำหรับสำรองเดี๋ยวสำหรับเราชิมนะครับ อันนี้ก็น้ำตาลปี๊บพร้อมแล้วนะครับ ก็น้ำกระเทียมดองนะครับ แล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็น้ำปลานะครับ ตอนนี้เราพร้อมจะยำแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย ลุยเลยครับ
เอาละครับขั้นแรกเราก็ใส่พริกนะครับ ที่เราหั่นไว้แล้วนะครับสอง น้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าใส่ไปนิดนึงนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ต่อไปก็น้ำมะนาวนะครับ เราไม่ต้องใส่หมดนะครับ น้ำมะนาวเนี่ยเราต้องเผื่อไว้หน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเรายำแล้วเนี่ย เราต้องชิมอีกทีนะครับ ทั้งหมด เพราะว่าเราต้องเหลือเผื่อไว้นะครับ น้ำปลาก็เช่นกันนะครับ ใส่ไปเลยครับ เหลือไว้หน่อยนะครับ อย่างนิดนะครับ ต่อไปก็น้ำกระเทียมดองนะครับ ใส่ไปเลย เนี่ยนะครับ สังเกตว่าผมจะเหลือไว้นิดนึงนะครับ โอเค จากนั้นก็เป็น น้ำตาลปี๊บนะครับ ใส่ไปเลยครับ เอาละครับ จากนั้นก็เราก็ทำการ ทำน้ำยำนะครับ วิธีการการยำนะครับจำไว้เลยนะครับ เราก็ต้องยำไปชิมไปนะครับ แล้วเราก็เติม เอ่อเครื่องปรุงต่างๆเนี่ยใส่ไปทีละน้อยทีละน้อยครับ จนกว่าเราจะพอใจในรสชาติของมันนะครับ เพราะว่าพวกยำเนี่ย มันไม่สามารถกำหนดได้ชัดเจนว่าเราต้องใส่เท่าไหนเท่าไหนนะครับ ขึ้นอยู่แต่ละคนที่ชอบที่ทำนะครับ เพราะนั้นตอนนี้ผมยำได้ระดับหนึ่งฮะ โอ้โห แจ่มมากเลยครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่เราไม่ควรจะลืมนะครับ ผงนัวเนี่ยสำคัญนะครับ บางคนไม่ใส่แต่เราใส่นะครับ ผงนัวสัก ช้อนชาครึ่งช้อนชาก็ได้ครับ เพื่อให้มันรสชาติมันนัวขึ้นนะครับสำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับ บางคนไม่ใส่เพราะว่าบางคนเป็นเบาหวานเป็นอะไรใส่ไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่นะครับ แต่ทำวิดีโอครั้งนี้ผมก็จะเปิดเผยเลยว่าเราต้องใส่ผงนัวนะครับ เนี่ยครับไม่เยอะมากนะครับ เพื่อให้มันนัวขึ้นนะครับ โอเคครับ ใส่ไปเลยครับ เนี่ยครับ เราก็จะได้น้ำยำนะครับ น้ำลายไหลเลยครับ เอาละครับ ทีนี้เราก็จะชิมนะฮะ อือหือพอดีเลยนะครับ อืมขอน้ำปลานิดนึงนะครับ นี่น้ำปลาเมื่อกี้มันเหลือเท่านี้นะใส่ให้หมดเลย นะครับ แล้วก็อาจจะน้ำมะนาวดองหน่อยเมื่อกี้มันนำเปรี้ยวไปนิดนึง เอาละครับ น่าจะแจ่มนะครับ จากนั้นนะครับ ต่อไป หมูยอครับใส่ไปเลยนะครับนี่ครับ คนเลยครับ คนให้เข้ากันเลยนะครับ คนให้เข้ากับหมูยอนะครับ จะสังเกตวันนี้ผมยำเนี่ยผมยำไม่เผ็ดนะครับ เพราะว่าตอนหลังผมกินเผ็ดไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าเป็นกรดไหลย้อนนะครับ พริกเลยใส่น้อยนิดนึงไม่เยอะมากนะครับ เนี่ยครับ โอ้โห กลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะครับ กลิ่นมะนาวเนี่ยสำคัญมากนะครับ โอเค จากนั้นเราก็เตรียมใส่ผักใส่อะไรก่อนก็ได้ครับ อันนี้เราก็ใส่ผมเน้นเรื่องมะเขือเทศนะครับ ผมชอบนะครับ แล้วก็ หอมใหญ่นะครับ หอมใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะชิมอีกรอบนะครับ เพราะว่าเมื่อเราใส่พวก ผักใส่หมูยอใส่เครื่องเคียงมาแล้วเนี่ย รสชาติมันจะจืดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นทำไมเราต้องเหลือไว้นั่นแหละครับ คือเหตุผลที่ทำไมเราต้องเหลือ เหลือพวกมะนาว พวกอ่า น้ำปลาแล้วก็ น้ำกระเทียมดองเราต้องเหลือไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราพอเราใส่แล้วเนี่ยมันต้องชิมอีกรอบนึง เนี่ยครับอันนี้เกือบได้แล้วนะครับเราก็ชิมอีกรอบนึงถ้าจืดเดี๋ยวเราต้องปรับเลยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราชิมไปเนี่ยมันจะจืดกว่าเดิมหน่อยเพราะฉะนั้นอะไรที่เหลือนะครับใส่เลยนะครับอ่าตอนนี้ผมจะใส่มะนาว อีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันเข้มข้นนะครับอย่าลืมนะครับสำคัญนะครับแล้วก็ใส่น้ำกระเทียมอีกนิดนึง โอเค น่าจะแจ่มแล้วแหละ เอาละครับตอนนี้ขาดสีเขียวอย่างเดียวนะครับก็เป็นหน้าที่ของ ขึ้นช่ายนะครับใส่ให้หมดเลยครับ เอาละครับเอาละครับขอชิมอีกทีนะครับ ถ้าเราชิมนะครับวิธีที่ชิมนะครับโอ้น้ำลายไหล <laughs> เราควรจะชิมพร้อมกับพวกเนื้อพวกผักด้วยนะครับ อือหือ เรียบร้อยครับ แซ่บมากเลย โอเคจบแค่นี้นะครับนี่ครับ ก็คือยำหมูยอหนังนะครับ โอเคครับ พร้อมเสิร์ฟ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับพร้อมเสิร์ฟครับ ดูนะครับเดี๋ยวโฟกัสหน่อยนะฮะ เนี่ยครับสีสันน่าทานนะครับ เอาละ เรียบร้อยนะครับสำหรับอ่ายำหมูยอนะครับทำง่ายๆนะครับอยู่บ้านนะครับช่วงโควิดรอบสองนี่ เราต้องอยู่บ้านนะครับแล้วก็ทำกินเองเลยโอเค แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ